สวัสดีครับ ผมหมอย้งครับ หมอย้งเป็นหมอสูนะครับ มีคำถามถามหมอมาครับว่า ฉีดยาคุมอยู่แล้วประจำเดือนไม่มานานแล้ว แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าหมดประจำเดือนตอนไหน ก่อนอื่นต้องทราบก่อนครับว่า คุณผู้หญิงของคนไทยเรานะครับวัยหมดประจำเดือนหรือว่าวัยทองนะครับ จะมีอายุโดยเฉลี่ยประมาณ 48 49 50 นะครับ บางคนก็อาจจะหมดประจำเดือนช้าอายุเกิน 50 แล้วก็ยังมีประจำเดือนอยู่นะครับ ทั้งนี้ก็ขึ้นกับ รังไข่ของคุณผู้หญิงแต่ละคนว่ายังสร้างไข่ยังสร้างฮอร์โมนได้อยู่ นานขนาดไหนนะครับ ทีนี้ในเคสนี้นะครับที่ถามมาว่าถ้าฉีดยาคุมแล้ว ฉีดยาคุมเนี่ยตัวฤทธิ์ของยาคุมที่ฉีดเนี่ยครับจะทำให้เยื่อบุโพรงมดลูกมันบางครับ บางจนกระทั่งประจำเดือนมันไม่มีเลยนะครับ เลยไม่สามารถรู้ได้ครับว่าหมดประจำเดือนแล้วหรือยัง นะครับ วิธีการจะพิสูจน์ว่าประจำเดือนหมดแล้วหรือยัง ก็คือการเจาะเลือดตรวจหาฮอร์โมน ในกระแสเลือดของคุณผู้หญิงคนนั้นครับ ถ้าระดับฮอร์โมน FSH หรือฮอร์โมน Follicular Stimulating Hormone ถ้ามีค่ามากกว่า 40 แสดงว่าอยู่ในช่วงวัยหมดประจำเดือนแล้วนะครับ ประกอบกับ ฮอร์โมนของคุณผู้หญิงคือฮอร์โมนเอสโตรเจนก็จะมีระดับที่น้อยลงกว่าปกติค่อนข้างมาก ถึงจะเรียกว่าเป็นวัยทองจริงนะครับ แล้วอย่างในเคสนี้นะครับ เราจะสังเกตอาการของวัยทองในผู้หญิงที่ฉีดยาคุมในช่วงวัยใกล้หมดประจำเดือนเนี่ยค่อนข้างยากครับ เพราะว่าการฉีดยาคุมเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนเป็นฮอร์โมนอันหนึ่งที่มันเสริมฤทธิ์เข้าไปจะทำให้อาการวัยทองเนี่ยมันไม่ค่อยเด่นชัด สังเกตได้ค่อนข้างยากนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปว่าในเคสนี้ถ้าจะรู้ว่าประจำเดือนหมดเมื่อไหร่ ก็อาจจะต้องใช้วิธีการเจาะเลือดตรวจหาฮอร์โมนเพศนะครับของคุณผู้หญิงในกระแสเลือดดูครับว่าอยู่ในช่วงวัยหมดประจำเดือนจริงหรือเปล่านะครับ สรุปก็คือถ้าคุณผู้หญิง ที่ฉีดยาคุมแล้วอยู่ในช่วงวัยใกล้ๆ50แล้วยังอยากรู้ว่าตัวเองมันหมดประจำเดือนจริงๆแล้วหรือยัง ก็อาจจะต้องไปเจาะเลือดตรวจหาฮอร์โมนเพศในกระแสเลือดดูนะครับ ว่าเป็นวัยหมดประจำเดือนจริงหรือไม่ ก็ด้วยความห่วงใยในสุขภาพคุณผู้หญิงทุกคนนะครับ ถ้าใครมีคำถามอะไรเกี่ยวข้องกับสุขภาพเพศหญิง หรือสุขภาพเพศชายก็ได้นะครับ ก็ทิ้งคำถามไว้ และเดี๋ยวหมอย้งจะมาตอบคำถามให้ทุกคำถามเลยครับ ด้วยความห่วงใยทุกคนเสมอนะครับจากใจหมอย้งครับ